Action สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่อง GA LEM นะครับ ก็วันนี้ทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมเรามาอยู่ในป่านะครับ ผมก็สงสัยนะครับ วันนี้เราจะมาคือผมจะพามาผมจะเล่าประสบการณ์นะครับตอนไปเป็นรด.ซึ่งตอนนี้มันก็ใกล้จะสมัครรด.ใกล้จะไป test ร่างกายแล้วนะครับสำหรับน้องที่จะไปสมัครเป็นนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่1นะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปเป็นมันต้องผ่านอะไร ก็คือวันนี้ผมจะมาพูดนะครับ การไป test ร่างกาย คือวันนั้น feel วันนั้นล้วนๆเลยครับสำหรับปี 1 ปี 2 อาจจะแยกไปอีกคลิป ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ถึงปี 2 หรือปี 3 นะครับ ผมเพิ่งจบปี 1 ใหม่ๆนะครับก่อนที่จะไปเป็นรด.นะครับ เรามารู้ก่อนนะครับว่ารด.คืออะไรนะครับ ก็คือการเป็นรด.ก็คือเราสมัครไปเป็นทหาร นักศึกษาวิชาทหารคำว่านักศึกษาวิชาทหารก็คือการที่เราศึกษาวิชาของทหารเพื่ออะไรนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังพลสำรองของทหารเมื่อมี ภัยหรืออะไรเขาจะเรียกเราไป เราก็จะไป รบกัน <laughs> เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ การไปทดสอบร่างกายหรือเรียกว่าไปสอบเป็นรด.จะมีการทดสอบ 3 อย่างนะครับ ก็คือ 1 วิ่ง 2 ดันพื้น หรือวิดพื้น 3 ซิทอัพนะครับหรือลุกนั่ง ก็จะมีเกณฑ์แต่ละท่านะครับว่าต้องผ่านเท่าไหร่เท่าไหร่ถึงจะผ่าน แล้วมันจะมีคะแนนให้นะครับ เริ่มแรกนะครับ ถ้าใครอยากเป็นรด.นะครับ สมมติเราเปิดเทอมไปใช่ไหมจะมีอาจารย์หรือเขาเรียกว่าผู้กำกับของนักศึกษาวิชาทหาร มาให้ความรู้หรือบอกข้อมูลเกี่ยวกับการเป็นนักศึกษาวิชาทหาร สมมติเราไปตรงนั้นเสร็จปุ๊บกรอกข้อมูลปุ๊บอยากเป็นรด.เขียนเขียนเขียนปุ๊บปุ๊บอาจารย์เขาก็จะนัดให้เราไป test ร่างกายหรือไปสอบ 3 อย่างที่ผมว่านะครับเขาจะนัดวันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บพวกผมก็โรงเรียนผมประมาณที่ไปสอบนะครับประมาณ 50 คน แต่ติดประมาณครึ่งหนึ่ง25 คน นะครับ ครึ่งหนึ่งของ 50 มันมีผู้หญิงกับผู้ชายนะครับเกณฑ์มันจะไม่เหมือนกันนะครับคือวันนี้ผมจะมาพูดเฉพาะผู้ชายนะเดี๋ยวผมจะขึ้นตรงนี้ให้ครับ นี่ครับก็คือเกณฑ์ของผู้หญิงนะครับพูดถึงไหนแล้วเนี่ยครูนัดแล้วใช่ไหม ครูนัดปุ๊บเราก็ไปนะครับมันจะมีที่ที่หนึ่งที่เขารวมกันเป็นศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไปทดสอบไปสอบร่างกายของรด.สิ่งที่เราจะเตรียมไปก็คือ ใจกับกายนะครับ ต้องเตรียมให้พร้อมนะครับตอนนั้นพวกผมไปมันเป็นศูนย์มณฑลทหารบกที่ 23 ค่ายศรีพัชรินทร์อะไรสักอย่างนี่แหละครับเขาก็จะมาจุดจุดหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นโรงเรียนไหนในเขตของพวกคุณก็ได้นะครับ ปุ๊บเขาก็จะมาทหารที่เขาฝึกรด.ครับเขาก็จะมาคัดเอา ก็คือวันนั้นพวกผม ไป คือจุดที่คัดนะมันไกลจากโรงเรียนประมาณ 50 กิโลประมาณนี้นะครับเราก็ไปกันไปประมาณ6โมง ถึงตรงนั้นก็ประมาณ7โมงครึ่งครับลงรถปุ๊บเราคิดว่าเรามาเช้านะครับ8โมงครึ่งนะครับเขาจะเริ่มการคัดเลือกนะครับปุ๊บพวกผมก็ลงไปโอ้โห เขานั่งรอแล้วครับ น่าจะโรงเรียนสุดท้ายนะครับ ที่ไปถึงนะครับโอ้อายเพื่อนมากนะครับตอนนั้น พอลงไปปุ๊บเราก็ไปเข้าแถวตามจุดจุดจุดเขาก็จะเช็คชื่อของเราของทุกโรงเรียนของทุกคนที่ไปอยู่จุดนั้นคือจะมีพี่ทหารกับ นักศึกษาทหารของโรงเรียนที่เป็นจุดคัด ช่วยกันนะครับ อันดับแรกปุ๊บเราต้องเช็คชื่อ จะมีการเช็คชื่อ แล้วก็ผู้ชายต้องถอดเสื้อผ้าไปวัดรอบอกถอดเฉพาะเสื้อนะครับเพื่อไปวัดรอบอกวัดส่วนสูงปุ๊บแล้วก็จะกลับมานั่ง เป็นเซตเหมือนเดิมที่เขาได้เซตไว้แล้วตอนมาเช็คชื่อ เขาก็จะเริ่ม test ร่างกายนะครับช่วงเช้าเขาจะมีการ test สองอย่างก็คือ ผมไม่รู้นะครับว่าแต่ละที่เขาจะทำเหมือนกันไหมแต่ของพวกผมเขา test ช่วงเช้าเป็น ดันพื้นกับ ซิทอัพช่วงบ่ายเป็นวิ่งนะครับปุ๊บอันแรกเลยนะครับวิดพื้นอันนี้คือสิ่งที่ผม อันนี้ยังไม่อายเท่าลุกนั่งเพราะว่า เดี๋ยวค่อยฟังกันครับ ดันพื้นนี่ผู้ชายเกณฑ์อยู่ที่22ครั้งภายใน2นาที22ครั้งคือผ่านแต่ละคนเขาก็จะ พยายามทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้อง ทำให้ได้มากกว่า22หรือพยายามให้มันได้เยอะที่สุดนะครับเพื่อที่ไปแข่งขันกับคนอื่นนะครับคือตอนนั้นผมได้ ยังไม่บอกนะครับ คือ บรรยากาศเนี่ยมันจะเข้าเป็นแถวตอนลึกนะครับมันจะมีเขาแบ่งเป็น10แถว10กลุ่มเข้าแถวตอนลึกตอนลึกตอนลึก10แถวตอนนั้นผมอยู่ประมาณแถวที่5ประมาณหลังๆข้างหลังแถวที่5นะครับเขาก็จะสาธิตอะไรไปของเขาวิธีการวิดพื้นที่ถูกนักเรียนเอาดูนะครับให้พี่พวกเขาไปโชว์ให้ดูก่อนว่ามันทำยังไงถึงจะถูกนะครับแต่เราก็ซ้อมมาจากบ้านแล้วนะครับเราไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นเราทำให้เต็มที่ก็พอเสร็จปุ๊บเขาก็จะ10แถวคนแรกของแต่ละแถว ไปจุด test นะครับเขาก็จะเป่านกหวีดเพื่อเริ่มที่แรกผมก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะครับเพราะว่ามันคือผมก็ออกกำลังกายบ้างนะครับแต่ก็วิดพื้นก็มันไม่ได้เหนื่อยอะไรมากมายนะครับ สำหรับผมนะครับ ผมนึกว่ามันจะแบบ1 2 3คือธรรมดาคนก็จะไม่ได้ทำเร็วเร็วขนาดแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แต่อันนี้ปุ๊บคนแรกนะครับปีด1 2 3โอ้10ครั้ง ประมาณ แต่ละคนน่าจะประมาณผมว่าไม่ต่ำกว่า30นะครับเท่าที่ดูส่วนมากนะครับส่วนมากคือส่วนมากไม่ต่ำกว่า30นะครับเท่าที่ผมดูแต่เขาทำกันเร็วมากนะครับจังหวะ1ถึงประมาณ20คือเร็วมากทีนี้เราก็เอะใจแล้วมันคือเร็วแถวว่าถึงตาเราเราต้องแบบนี้ถึงจะไม่น้อยหน้าใช่ไหมครับถึงตาผมครับเข้าไปเขาเรียกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนั่งอะไรเสร็จปุ๊บปั๊บไปครับปี๊ด10ครั้งแรกครับโอ้โหบุ๊บบับบุ๊บบับประมาณครั้งที่15นะครับเริ่มจะแขนอ่อนนะครับเริ่มจะดันไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าบอกจริงครับผมไม่ได้ซ้อมนะครับผมไม่ได้ซ้อมไปนะครับไม่ได้ซ้อมอะไรทั้งสิ้นนะครับทั้งวิ่งทั้งดันพื้นทั้งอะไรไม่ได้ซ้อมปุ๊บปั๊บไปถึงครั้งที่15ผมพยายามให้มันถึง22แต่ไปถึงครั้งที่21มันดันขึ้นมาได้แล้วนะครับเขานับ21คือในใจเอาแค่22พอมันลงไปแล้วมันจะดันขึ้นขาเราขาข้างซ้ายหรือขวาไม่แน่ใจนะครับมันยกขึ้นจากพื้นแล้วเขาก็บอกว่า ไม่เอาหยุดพอนั่นแหละครับผมลุกขึ้นนั่งนะครับเขาก็ที่แรกผมนึกว่าจบแล้วนักศึกษาวิทยาทหารเขาจะมีคล้ายๆเป็นใบที่จดคะแนนของเรานะครับ ว่าได้เท่าไหร่เขาก็จะให้เรา เราก็ไปรอข้างนอกผมก็จับมาดูว่ามันคืออะไร นะครับดันพื้น22ครั้งอ้าวทำไมกูได้21ทำไมเขาเขียน22วะอีกครั้งหนึ่งเขาก็ให้นะครับแต่สำหรับคนอื่นอาจจะได้เยอะกว่าครั้งหนึ่งผมก็ไม่รู้นะครับอันนี้คือผมได้เพิ่ม1ครั้งตามจริงผมได้21ครั้งพอเพิ่มให้1ครั้งเป็น22ก็คือผ่านเกณฑ์พอดีเขาอาจจะเห็นใจหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับพอเราทำวิดพื้นเสร็จนะครับเราก็ไปนั่งรออะไรเสร็จสับปุ๊บระหว่างนั้นเขาก็จะมี เหมือนกับผู้ที่เขาทำเกี่ยวกับชุดรด.ของเรานะครับมันก็จะมีให้เราไป เลือกว่าเราจะเอาอะไรบ้างอุปกรณ์ของนักศึกษาวิทยาทหารนะครับเช่นเสื้อผ้ากระเป๋ากางเกงทั้งหมดเกี่ยวกับการแต่งกายของเราคือเขาจะติ๊กไว้เลือกไว้ว่าจะเอาอะไรบ้างนะครับถ้าหากเราได้เป็นเขาก็จะเอาตามที่เราเลือกไว้ คิดตังอะไรปุ๊บสั่งตามที่เราออเดอร์ไปนะครับส่งมาที่โรงเรียนของเรากลับมาที่ตอนทดสอบพอเราก็รอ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 วิดพื้นอะไรเสร็จปุ๊บเราก็จะมา test อันที่2ก็คือการลุกนั่งนั่นเองนะครับอันนี้คือซิทอัพหรือลุกนั่งนะครับอันเดียวกันนะครับอันนี้คือด่านที่ผมอับอายที่สุดแล้วนะครับในการซิทอัพในชีวิตที่บอกว่าอับอายที่สุดก็คือผมทำได้น้อยน้อยมากนะครับคือน้อยกว่าคนที่จะทำได้นะครับผมทำผิดวิธีนะครับคือการซิทอัพที่ถูกต้องนะครับมันต้อง มือประสานอย่างนี้นะครับมือคือห้ามแตกออกจากกันมือประสานอย่างนี้แล้วก็ประสานท้ายทอยนะครับ เมื่อเราตอนที่เราลงไปสมมติอันนี้คือผมนั่งอยู่นะครับข้อศอกของเราต้องไปตีพื้นขึ้นมาปุ๊บ ตีศอกนับ1นะครับลงไปปุ๊บตีพื้นขึ้นมาตีศอกนับ2แล้วก็มือห้ามแตกนะครับถ้ามือแตกก็คือเขาไม่นับนั่นแหละครับที่ผมทำได้น้อยก็คือมือผมแตกพอเราจะไป test อันที่2ปุ๊บทำเหมือนเดิมเลยแต่เปลี่ยนแค่วิธีการ test ก็คือการลุกนั่งทีนี้การลุกนั่งที่ผมบอกไปแล้วลองทำอย่างนั้นนะครับจะได้ไม่โดนเหมือนผมนะครับอันนี้ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นก็แค่ผมได้น้อยนะครับอายเพื่อนแค่นั้นเองนะ สมมติผมทำเสร็จแล้วกินข้าวรอวิ่ง นะครับอันนี้คือด่านที่หมายมั่นปั้นมือที่สุดแล้วก็จะไปที่สนามหรืออะไรสักอย่างที่เป็นลานที่จะสามารถวิ่งได้เกณฑ์ก็คือผมลืมบอกเกณฑ์การลุกนั่งนะครับผู้ชาย34ภายใน2นาทีนะครับก็คือผ่านเกณฑ์ผมลืมบอกว่าผมได้ 17 ครั้ง <laughs> ต่อกันเลยครับการวิ่งสุดท้ายแล้วของวันนั้นก็คือผ่านอันนี้ไปคือโล่งกลับบ้านนอนรอฟังว่าเราได้เป็นนักศึกษาวิทยาทหารหรือเปล่าทีนี้เขาจะแบ่งกลุ่มใหม่ แบ่งประมาณเป็น จากมี10กลุ่มแบ่งเป็น5กลุ่มหรือ6กลุ่มไม่แน่ใจนะครับเวลาผ่านเกณฑ์ก็คือ800เมตรคุณต้องทำให้ได้ภายใน3นาที15วิเสร็จสับปั๊บเราก็ไปวิ่งการวิ่งนะครับผมเห็นหลายคนนะครับที่วิ่ง เขาเป่านกหวีดปุ๊บ speed เลยนะครับคือไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันจะหมดแรงก่อนนะครับคือเราวิ่งวิ่งตามที่เราพอวิ่งได้ไม่ต้องไปโหมไม่ต้องไปตามพวกที่มันวิ่งเร็วๆนะครับคือพวกที่มันวิ่งเร็วเนี่ยมันวิ่งไปก่อนนะครับเพื่อที่จะนำหน้ามันคิดอย่างเดียวคือนำหน้านำหน้านำหน้าผ่านไปประมาณหนึ่งรอบมันคล้ายๆเดินเลยครับอาจจะช้ากว่าเดินเลยด้วยซ้ำก็คือหมดแรงเราก็แค่วิ่งวิ่งไม่ต้องเร็วมากแต่ขอแค่ให้คงที่ของเราไปนะครับจนถึงเส้นชัยคุณผ่านแน่นอนนะครับด่านนี้นะครับตอนนั้นผมวิ่งได้ประมาณเกณฑ์เขา3นาที15ผมวิ่งได้ประมาณ2นาที40 46หรือ47 48เนี่ยไม่แน่ใจประมาณนี้นะครับแต่ผมไม่ได้วิ่งเร็วนะครับก็คือวิ่งตาม step ของเราไปโดยที่ไม่ได้เร่งอะไรมากมายสมมติถ้าเสร็จทุกอย่างวิ่งดันพื้น sit up หรือลุกนั่งสมมติเราเสร็จทุกฐานแล้วคือแต่ละฐานเขาจะมีคะแนนไว้ในใบของเราแล้วก่อนวิ่งเขาก็จะเก็บก็คือด่านสุดท้ายแล้วก่อนวิ่งเขาก็จะเก็บพอวิ่งเสร็จเขาก็จะเขียนคะแนนลงไปนะครับถ้าสมมติเราได้เวลาเท่านั้นเท่านี้เขาก็จะไปวัดว่า ในช่วงนี้ได้คะแนนเท่าไหร่แล้วก็จะไปรวมคะแนนที่เราทำทั้งหมดเพื่อที่จะไป แข่งขันหรือคัดเลือกกับคนอื่นๆว่าได้คะแนนมากน้อยขนาดไหนนะครับ เราก็รอ รอจนกว่าเขาจะอะไรเสร็จสรรพโควต้าของแต่ละโรงเรียนได้เท่าไหร่เท่าไหร่เขาก็จะผมก็ไม่รู้นะครับซึ่งเขาไม่ได้บอกว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่แต่แต่ละที่เขาอาจจะบอกแต่ที่ของผมคือไม่บอกนะครับไม่บอกบอกเฉพาะได้เป็นหรือไม่ได้เป็นเท่านั้นนะครับคือเขาจะให้รายชื่อมาเราก็แค่ลุ้นว่าเราจะติดหรือไม่ติดประกาศผลคือจะมีรอบ2นะครับพอเราได้เป็นก็อย่างที่บอกนะครับใบที่เรา ติ๊ก ว่าจะเอาอะไรบ้างเกี่ยวกับชุดรด.เขาก็จะส่งมาที่โรงเรียนของเราเราก็ ใส่ปุ๊บเรียนที่โรงเรียนอะไรเสร็จสรรพแต่ละคาบแล้วแต่ของอาจารย์นักศึกษาวิทยาหารของแต่โรงเรียนแต่โรงเรียนของผมเขาเรียนสัปดาห์ละ1ชั่วโมงและใน1ปีการศึกษาเขาเรียกว่าคล้ายๆเข้าค่ายของลูกเสือแต่หนักกว่านั้นประมาณ100เท่าบอกเลยนะครับใครที่อยากเป็นนักศึกษาวิทยาหาร ก็ขอให้ทุกคนโชคดีและทำเต็มที่ตามที่ตัวเองอยากเป็น นักศึกษาวิทยาหารสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบกันเพียงเท่านี้นะครับ อาจจะมีคลิปปี1หรือปี2ปี3เล่า เหตุการณ์หรืออาจจะไปถ่ายที่ เราไปก็รอติดตามต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ